วิลเลียมซิดดาวพรอพเพลสเพลสอ่าซิดซิดโอเควินิจทูไฟน์นัมเบอร์เอทอ่าวิลเลียมซิดดาวออเนอร์แชร์วิลเลียมซิดออเนอร์แชร์เพลสซิดออเนอร์แชร์คันอีตั๊กวันฮึมซิดออเนอร์แชร์เยอะโอเคดิสวิลเลียมดิโอเปนวิลเลียมฟอร์สเยอะอ่าแกะของวิลเลียมก่อนนะคะอ่าเบสนัมเบอร์เอทดิสนัมเบอร์เอทลุกเวิลลุกดิสนัมเบอร์เอทนัมเบอร์เอทเพลสเนี่ยดัสเซเว่น We l ิวเพลเ e ียช็อคเฮียช็อค here. yeah We. ว l l no yes look this นับม e เอ็ดก็พยายามสอนลูกไปด้วยอะไรเงี้ย this นับม e เอ็ดลูกก็ไม่ดูนะคะก็พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จำได้เองอาไปเรียนเวดโอ้ This is quite hard this one. อยากให้อยากให้ดูหน้าลูกด้วยน้ำมูกไหลค่ะวันนี้เมื่อคืนนี้ตื่นทั้งคืนเลยน้ำมูกไหล Star can. <c oughs> We are gonna share, mommy. Huh? <c oughs> what, what they say in here? What they say? Have a magical Christmas <Wow. S 1> Have a magical fish um uh, Have a m a Have a magical Christmas แม่พูดไปลิ้นพันกันค่ะคุณพ่อบอกว่าปีหน้าจะจะเอาคอลลแบบของคุณแม่จะมอร์สเปเชียลนะคะฮะ Star Star น้ำมูกไหลน้ำมูกไหลเมื่อวานนี้อะ มามีก yeah, you know mm ันเอาเป็นยะเดซิสมอนด์เนี่วิลเยมวิลเยมดีโนวิลเลียมครับชุดครับอลิวันแก่เองให้แก่เองค่ะวิลเยมอ่ะวิลเยมอียมเอมีช็อคลาดคิสมั้มเอ๋อคิสมั้ไปแล้วค่ะอุ้ยน้ำมูกไหลเอ้ mm hmm. Mom. Bye bye. No more. No more. That's it. Finish. Finish. You go to the shop, yeah?